สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาดนตรีสากลนะครับ ในรายวิชาเพิ่มเติมนะครับ ปฏิบัติเครื่องดนตรีครับกีตาร์นะครับ อ่าก็วันนี้เรามาต่อจากคาบที่แล้วนะครับ วันนี้เรามาเรียนกันในเรื่องของบันไดเสียงนะครับ หรือว่าสเกลนั่นเองนะครับ จากคาบที่แล้วที่เราฝึกการไล่เสียงโน้ตบนคอกีตาร์นะครับ ในลักษณะที่มีการดีดสายเปล่า หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการดีดแบบเปิดสายหรือว่า Open String นะครับ อ่าวันนี้นะครับเราจะมาเข้าเรื่องของสเกลหรือบันไดเสียงนะครับ อ่าเอาบันไดเสียงที่เราเคยคุ้นเคยกันก่อนนะครับ ก็คือบันไดเสียงโดหรือ C นะครับ อ่าหรือชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า C Major Scale นั่นเองนะครับ อ่าเราจะมาเล่นกันในรูปแบบของ Open String อ่าหรือว่าสายเปิดก่อนนั่นเองนะครับ อ่าอย่างอาทิตย์ที่แล้วนะครับ การไล่เสียงตัวโน้ตบนคอกีตาร์นะครับ จะเริ่มที่ตัวมีในสายที่หกถูกไหมฮะอ่าไปและกลับนะครับอ่าทีนี้ต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มจากตัวโน้ตที่เราคุ้นเคยกันก็คือตัวโดนั่นเองนะครับผมอ่าเมื่อกี้เราเริ่มจากตัวมีใช่ไหมสายที่หกทีนี้เราลองมาหาตัวโดวิธีการหาตัวโดถ้าใครยังจำไม่ได้นะครับ เราก็ไล่เสียงใหม่และท่องตัวโน้ตไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างเช่นมีฟาซอนลาทีโดอ่าตอนนี้หาตัวโดเจอแล้วก็คืออยู่สายที่ห้าช่องที่สามใช้นิ้วนางกดนะครับอ่าตามนิ้วที่เราไล่เสียงเมื่อกี้เลยนะครับ จะตรงกับนิ้วนางพอดีอ่าทีนี้เรามาเริ่มกันที่ตัวโดนะครับ ตัวโดตัวถัดไปก็คือตัวอะไรครับ ตัวเลหรือตัว D นั่นเองนะครับ ตามโครงสร้างของบันไดเสียงหรือสเกลนั่นเองที่ครูขึ้นชาร์ตให้ดูนะครับ จากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วด้วยละครับ แล้วก็ของวันนี้ด้วยนะครับอ่าโดตัวต่อไปเลในรูปแบบของ Open String หรือว่าสายเปิดก็คือจะเป็นสายถัดไปก็คือสายที่สี่นั่นเองนะครับ โดตัวต่อไปเลอ่าและตัวมีตัวฟาติดกันเหมือนเดิม และตัวซอน ตัวต่อไปเป็นตัวลานะครับ และตัวต่อไปสายต่อไปก็จะเป็นตัวที และตัวโดในสายที่สองช่องที่หนึ่ง อ่า ตอนนี้เราได้แล้วโดเรมีฟาซอลลาทีโดแบบที่เราเคยท่องกัน สังเกตว่ามันเราจะไม่ได้ดีดครบทุกสายนะครับ ตอนนี้เราดีดมาทั้งหมดเพียงแค่ สี่สาย สายที่หกและสายที่หนึ่งเรายังไม่ได้ดีด อ่า ตอนนี้เป็นการตัดตัวโน้ตออกนะครับ เหลือเพียงแค่ทั้งหมดแปดตัวเท่านั้นเอง ก็คือ โดเรมีฟาซอลลาทีโด หรือเรียกสั้นๆว่าโดถึงโดก็ได้นะครับ โดต่ำไปหาโดสูงนั่นเอง อ่า เรามาดูกันอีกรอบนะครับ เริ่มจากตัวโดในช่องที่สาม สายที่ห้านะครับ ใช้นิ้วนาง เริ่มจากนิ้วนาง โด สายถัดไป เร สายเปิด มี ฟา ซอล ลา ที โด อ่า อันนี้คือ คีย์ major C major scale นะครับ หรือว่าบันไดเสียงโดนั่นเองนะครับ ก็คือตัวโดต่ำไปหาโดสูงนะครับผม อ่า ทีนี้เมื่อกี้ เราได้ทั้งหมดนะครับ โน้ตแปดตัวแล้วนะครับ อ่ะ ก็วันนี้เราก็จะได้เรียนรู้นะครับ ในเรื่องของบันไดเสียงนะครับ หรือว่าสเกลนะครับ ในการไล่เสียงของ C major scale หรือบันไดเสียง C บันไดเสียงโดนั่นเองนะครับ คาบต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ Arpeggio นะครับ หรือว่าคอร์ด นั่นเองนะครับผม ก็คาบนี้จบเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ